จี พี ไอ มอเตอร์สปอร์ต จัดงานฉลองแชมป์ Honda City Hatchback One Make Race สองพันยี่สิบสอง ประกาศสานต่อความมันส์ปีหน้า จี พี ไอ มอเตอร์สปอร์ต จับมือ Honda Automobile ประเทศไทย จัดงาน Honda City Hatchback One Make Race Champion Awards สองพันยี่สิบสอง เพื่อมอบแชมป์ประจำปีอันทรงเกียรติ ให้แก่ผู้เข้าแข่งขัน โดยกิติพลปราโมทณอยุธยา ครองแชมป์รุ่น Overall อดิศักดิ์ตั้งพูนเจริญ รักษาบัลลังก์ในคลาส B ได้ สอง ปีติดต่อกัน ขณะที่ทิติพงศ์อาจินพัทรา ประเดิมแชมป์คลาส C ทางด้านผู้จัดได้ประกาศสานต่อความมัน พร้อมเปิดตัว Honda City One Make Race อย่างเป็นทางการ เพื่อเพิ่มดีกรีความเดือดในฤดูกาลหน้า ซึ่งจะมีการประกาศกำหนดการแข่งขันอย่างเป็นทางการอีกครั้งเร็วๆนี้
ก็ขอแสดงความความยินดีนะครับกับกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลอย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นการวิ่งกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็วิ่งกันอย่างทั้งหมดแปดสนามย่อยที่วิ่งนะครับ ก็ทุกคนก็คะแนนสูสีกันมาก ก็ในที่สุดก็เราก็ได้แชมป์ของปีนี้มาก็แสดงความยินดีด้วยครับครับปีหน้านะครับเราก็คงจะไปกับ พี ที ด้วยนะครับในส่วนใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีส่วน อีกส่วนหนึ่งกำลังเจรจากับงานต่างประเทศอยู่อีกงานหนึ่งนะครับที่จะมาเป็น support race ให้กับเขาในประเทศไทย เดี๋ยวคิดว่าประมาณอีกเดือนสองเดือนครับน่าจะประกาศได้ว่ามีที่ไหนกันแน่ๆนะครับก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ ก็ปีหน้าก็จะมีทั้ง Honda City นะครับแล้วก็ Honda Civic นะครับก็จะมีการวิ่งทั้งสองรุ่นนะครับ Civic ก็จะเป็นรถที่แรงกว่าวิ่งเร็วกว่ามากขึ้นนะครับก็ขอฝากให้ติดตามได้นะครับตามช่องทางต่างๆนะครับหรือที่แผนกของผมก็คือเพจ จี พี ไอ Motorsport นะครับก็ติดตามทางเพจนี้ได้นะ